สวัสดีนะครับ อันนี้จะเป็นการเดี๋ยวขอทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับขอทดสอบแป๊บหนึ่งว่าไลฟ์ขึ้นหรือยังนะครับอืมเฮ้ยทำไมไลฟ์ไม่ขึ้นนะไลฟ์ขึ้นไหมอะสวัสดีครับ
มันไม่สามารถแสดงหน้าจอเดี่ยวได้ด้วยหน้าจอเดี่ยวหมายถึงว่าเห็นกูเห็นพี่คนเดียวอ่ะเออไม่สามารถด้วยแปลกมากเลย
อย่าบ่นนะตอนนี้ออกกำลังออกอากาศอยู่นะ
อ๋อ
ออกอากาศ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรอ set up นิดนึงนะครับตอนนี้เราก็มาดูงานที่จังหวัดตราดนะครับอำเภอบ่อไร่นะครับผมตำบลหนองบอนนะครับทีมงานวันนี้มีเทปูนนะครับกำลังเข้าแบบนะครับ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
แล้วก็ปรับระดับดินนะครับ
อย่าเพิ่งใจเย็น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 ครับใจเย็นครับ
ตำบลหนองบอนนะครับ
โอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกแล้ว อ่าออกหมดแล้วสวัสดีนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ที่ไหนครับนี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดตราดครับอำเภอบ่อไร่ตำบลหนองบอนครับครับผม
อ๋อ อ๋อครับนะแป๊บหนึ่ง
ทีมงานกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่เลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าโอ้โหติดเจอฝนตลอดเลยนะครับเพิ่งโดนแดดมาแค่วันสองวันนะครับฝนมาอีกแล้วครับ
อืม
เนี่ยปรับพื้นที่นะครับเทปูนนะครับนี่ฮะนี่ฮะงานเสาปูนก็เริ่มดำเนินการกันแล้วนะครับแต่ปรับพื้นที่เนี่ยตอนนี้มีผืนปูนอีกผืนหนึ่งด้านหลังนะครับเราต้องเทก่อนนะครับเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ
อ๋อมีคนกดไลค์แล้วหนึ่งคนไม่รู้จากไหนไม่รู้โอเคครับก็ฝนตกโอ้โฮฝนยังครึ้มอยู่เลยอะ
ครึ้มอยู่ครับเมื่อวานแดดนะครับแต่วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับฝนมาเร็วมากที่นี่เห็นตั้งเขาปุ๊บมาเลยครับไม่เกิน20 นาทีเมื่อเช้าก็ตกไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม อืม
ไม่ธรรมดาครับพื้นที่นี้ปรับเปลี่ยนอยู่ครับ
แล้วตกตอน แล้วเป็นไงครับหน้างานเป็นไงบ้างครับตอนนี้
หน้างานนะครับงานเหล็กนะครับเชื่อมอยู่นะครับนี่ฮะช่างเหล็กทำงานได้นะครับนะครับหน้างานก็เชื่อมกันอยู่นะครับเดินงานกันอยู่นะครับตอนนี้เชื่อมทัด2อยู่นะครับ
อืมแล้วอีกนานไหมครับเนี่ยกว่าจะขึ้นหลังคาเนี่ยครับ
ครับ
อีกนานไหมกว่าจะได้ขึ้นหลังคาครับ
อ๋อก็น่าจะกลางเดือนหน้านะครับฮะเดี๋ยวตอนนี้พอเราเทปูนผืนนี้เสร็จเขาจะตั้งทำจิกแล้วก็ตั้งทัดหนึ่งครับ
อืม
พอเราเทปูนผืนนี้เสร็จเขาจะทำจิ๊กนะครับ
แล้วก็พา
แล้วก็ประกอบทัดหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮะที่เราจะเทปูนเนี่ยครับประกอบทัดหนึ่งเพื่อสะดวกในการยกขึ้นไปนะครับ ยกขึ้นไปติดตั้งด้านบนนะครับ แล้วเราก็เดินเดินเดินในเรื่องของงานเสาต่อนะครับ เสาก็จะเป็นอย่างนี้หน้างานก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
นี่ฮะ ให้ดูหน้างานนะครับ นี่พี่จำลองนะครับ นี่ฮะ จำลองสวัสดีหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ครับผม ลุยครับลุยกับขี้โคลนอยู่ครับตอนนี้
เป็นไง เป็นไงครับฝนตกนี้
โคลนเยอะเหลือเกินครับ
ฝนตกมันไหมครับฝนตกมันไหม
ตกเยอะครับผม เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี่เอง
<laughs> เพิ่งหยุดไปเหรอครับโอ้ย ไม่คณามือไงนะบอกว่าบอกเลยไม่คณามือหรอก <laughs>
นี่ฮะหน้างานก็นิดนึงครับ อ๋อนี่เป็นทรายเหรอแม่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยนี่ดีแล้วเดี๋ยวว่าจะได้ไม่ต้องขนไกลนะ ขนตรงนี้ได้โอเค ขูดไปก่อนอีกนิดนึง
คว่ำกล้องหน่อยครับคว่ำกล้องหน่อยครับคว่ำกล้องหน่อยครับมันไม่เห็นโอเค
กล้องหน่อยนะครับขอโทษครับ
อืม
พอดีวันนี้ไลฟ์สดวันแรกไลฟ์สดแบบนี้วันแรกก็จะ
ครับ
ยังไม่ถนัดนะครับ
อันนี้คืองานคืบหน้า4 เดือนนี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย ผ่านกี่เดือนแล้ว
ผ่านมาเดือนกับอีก จริงๆเข้างานเดือนกับอีก4 วัน เดือนกับอีก 4 วันครับงานคืบหน้าถามว่า
อืม
ก็ได้ตามเป้าอยู่ครับ ยังได้ตามเป้าอยู่นะตอนนี้
อืม
ยังได้ตามเป้าอยู่ แต่ก็หน้างานเละมากฮะเละมากหมายถึงว่าพื้นที่นะครับ
อืม
ทำงานยากอยู่ครับ
อืม พาเดินดูหน้างานหน่อยเดินพาเดินดูหน้างานรวมๆหน่อยครับ
แต่ก็
อธิบายให้นะอันนี้ทำอะไรเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ได้
คว่ำกล้องนิดหนึ่งครับ
นี่คือปรับพื้นนะครับ ปรับระดับพื้นนะครับ ให้ได้ระดับเพื่อเทปูนนะครับ
อืม
ผืนนี้เป็นผืนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจริงๆเราเทกันเกือบหมดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เหลือชิ้นเดียวครับนี่ชิ้นเดียวเราจบแล้ว ชิ้นเดียวฮะ พอเราเทปูนได้เนี่ย ช่างเหล็กก็สามารถทำงานได้สะดวกนะครับ เพราะว่าสามารถประกอบโครงทัดหนึ่งนะครับ ได้เลย นะครับในง่ายงาน เพราะว่าทัดหนึ่งเนี่ยเวลาประกอบเนี่ยถ้าไม่มีพื้นปูนก็ประกอบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานครับ อันนี้ก็คือนี่หน้างานนะครับ ดูกันไปนะครับ นี่ฮะนี่ก็เสาคอนกรีตเราตั้งบล็อกแรกแล้วนะครับฮะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งฮะเราขึ้นตั้งเสา ขึ้นไปแล้วครับ เห็นไหมฮะหน้าโอ้โหดินเละไปหมดเลยครับเละตุ้มเป๊ะเลยครับ งานแต่ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยเราก็จะ ทำงานไม่ได้เลย ต้องบอกว่าฝนตกทุกวัน
อืม อืม
อันนี้ตั้งเสานะครับ ตั้งเสาตัวนี้ฮะ ดูกันเนี่ยนี่ฮะตั้งเสา เห็นไหมฮะตั้งเสาไปแล้วเสร็จตั้งเสร็จไป2 ต้นแล้วนะครับรอเทปูนนะครับ รอเทคอนกรีตนะครับ เนี่ยฮะตั้งเรียบร้อยนะครับ2ต้นแล้วนะครับ ทั้งหมดมี16ต้นนะครับ อันนี้เราก็ตั้งเสร็จไป2ต้นแล้ว ก็ใช้เวลาอยู่ครับใช้เวลาอยู่ครับพื้นที่ไม่ได้เข้าง่ายๆครับ นะ ทำงานยากอยู่ครับ
อืม
นี่แหละครับ หน้างานด้านหน้าก็จะ วันนี้ก็ต้องยิงเอากล้องระดับมานะครับ เดี๋ยวก็ต้องยิงกล้องระดับนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะรอ เทคอนกรีตจบก่อน
อืม
ด้านงานด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับพื้นดินนะครับเห็นไหมฮะโอ้โห เละขนาดนี้เลยครับ ทำได้ครับทำได้เรามีวิธีการอยู่ครับวางแผนมาค่อนข้างดีครับ งานยังไม่ได้เลทกับเวลาที่กำหนดไว้นะครับยังไม่ได้เลทนะครับ
อืม
ยังได้ตามเป้าหมายอยู่
สเกโด สเกโดยังได้อยู่
ใช่ยังได้อยู่ครับ ไล่ไปครับอีกนิดนึงครับ
พาเดินดูรอบๆนะครับออกไปทางอีกฝั่งนึงด้วยครับจะได้เห็นกันทั้งทุกฝั่ง
โอ้ได้ครับมันเละนิดนึงครับ เดี๋ยวเรา
อืม อ๋อมืดครึ้มมาอีกแล้ว
มาแล้วครับข้างหลังเป็นภูเขานะครับ แต่ก็มืดกันมาอีกแล้วนะครับ
อืมอันนี้ผู้ รับเหมารายใหญ่มาแล้ว ผู้รับเหมารายใหญ่ <laughs>
ใครครับผู้รับเหมารายใหญ่
ฝนไงครับ
อ๋อรายใหญ่รับเหมา นี่ฮะอันเมื่อวานก็ลอกระดับออกนะครับเพื่อที่จะเทปูนเขาระดับตรงนี้นะฮะ
อืม
เนี่ยฮะ ไม่ธรรมดาครับงานนี้ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ อันนี้พาเดินวนดูรอบเลยนะครับ
โอ้ ฟ้าครึ้มเลย ฟ้าครึ้มตลอดเวลา
ทำงานที่นี่ต้องอดทนครับ <laughs>
อืม
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ต้องบอกอย่างนี้ฮะไม่ธรรมดาครับ
อืม นี่เทเสาอีกกี่วันเสร็จครับเนี่ยดูแล้ว
เสาเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณต้นเดือนนะครับประมาณต้นเดือนหน้าเพราะว่าไม่ง่ายครับทำงานขึ้นไปที่สูงแล้วก็ต้องกรอกปูนขึ้นข้างบนฮะ ไม่ง่ายครับ
อืม แต่ว่าเหล็กก็จะ
ช่างเหล็กก็ แล้ว
ต้นเดือนหน้าก็จะได้เทปูนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ขึ้นโครงเหล็ก
ใช่ประมาณวันที่15เดือนหน้าเนี่ยน่าจะได้ขึ้นโครง
อ๋อเหล็ก เหล็กนี่เริ่มทำไอ้นั่นแล้วนี่ครับใช่ไหมเหล็กเริ่มประกอบทับแล้ว
นะครับช่างเหล็ก 15เดือนหน้าขึ้นโครงไหม
ครับประมาณนั้นนะครับ
ประมาณ15เดือนหน้าเนอะขึ้นโครงนะครับอันนี้ช่างเหล็กเรานะครับ ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ประกอบทัดสองอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ทัดสองนะครับ เนี่ยก็ไล่ประกอบกันนะครับ โชคดีนะครับ
แล้วตอนนี้มีผลไหม
วันนี้ฝนตกแค่ตอนเช้า
ประกอบเสร็จแล้วเหลือเชื่อมแข็ง
แล้วถ้าช่าง ตอนนี้ช่างเล็งมีผลกับฝนตกบ้างไหมครับ
มีครับ <laughs> ถ้ามาหนักๆก็หยุด
เมื่อ
อ๋อครับ
ก็ต้องทำไปครับ
อ๋อ
เราหนีฝนไม่ได้ครับ เราต้องลุยฮะ
อืมเพราะช่างเหล็กก็ต้องอยู่กับไฟด้วยเนาะ <laughs> ก็ต้องหลบกันไป ประกอบทัดเรียบร้อย
เหล็กก็พร้อมแล้วนะครับ เหล็กมาหมดแล้วนะครับพ่นสีก็เหลือแค่แปรงเดียวที่ยังไม่ได้พ่นนะครับ เหล็กอันนี้เหล็กทัดหนึ่งนะครับ
อืม
นะครับ เนี่ยฮะ มีมาหมดแล้วนะครับ ของมีหมดแล้วนะครับพ่นสีรองพื้นเกือบหมดแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็ใช้เวลาอยู่ครับ
อืม
เนี่ยฮะ
ก็
นะครับ
ครั้งแรกที่ไลฟ์นะครับเดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไลฟ์ดูหน้างานต่างๆเนาะ จะดูหน้างานต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวพี่ใช้ไม้กันสั่นได้นะไอ้ที่ซื้อไป
เออได้
อ่า
เดี๋ยวช่วยไม้กันสั่นโทษทีครับ
เออใช้ไม้กันสั่นได้
มือถ้าเอามาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ
หรือว่าเดี๋ยวไลฟ์สดตอนเทปูนอีกทีนึงก็ได้ครับเดี๋ยวดูอีกทีนึง
เออลอง
เดี๋ยวลอง test กันไปเรื่อยๆ
เทปูนตอนไหนอ่ะ เทปูนตอนไหนอ่ะ
เทปูนตอนบ่ายโมงครับบ่ายโมงตรงครับ เนี่ยรีบเข้าแบบรีบทำงานกันนะครับเนี่ย
อ๋อ
ปรับพื้นปรับระดับพื้นอยู่นะครับ
อืม
งานนี้โหดเหมือนกันนะครับโหดครับคนงานก็เหนื่อยครับ ไม่ธรรมดาครับ
อืม
เหนื่อยไหมพี่จำลอง
ไม่เลยครับ ผมมีตัวช่วยอยู่ครับ
<laughs> อะไรพี่ตัวช่วย
ผมมีคาถาครับคาถาเรียกฝนครับ
พละ <laughs>
คาถาไล่ฝนนี่ไม่มีนะครับ
<laughs> คาถาเรียกฝนอย่างเดียวครับ
ต้องหาคนมาปักตะไคร้ด้วยละมั้ง
โอ้โหใครล่ะครับ
<laughs> ยังไงก็ขุดบ่อไว้ด้วยนะอย่าลืมขุดบ่อให้ผมด้วยนะ
ได้ ครับผม
<laughs>
<laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้างานนะครับก็ไม่มีอะไรก็
นี่ครับ
ทำงานกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ลุยกับฝนต่อไปที่นี่แล้วไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวมั้งตอนนี้ฝนตกเกือบทุกที่อ่ะ
ใช่ใช่พายุเข้าอีกลูกหนึ่งวันที่20 ถึง 22ครับ อ่ะ
อืม
ก็เรามีแดดให้ทำแค่2 วันเองพายุเข้าสองลูกนี้คือติดแทบจะติดกันเลย
แล้วที่โคราชกับอยุธยาโดนไหมครับฝน
อ่ะ โดนครับโดนแต่ก็ตอนนี้ทำงานได้แล้วแต่ฝนเนี่ยมันเพิ่งเข้าวันนี้ที่ตราดน่าจะไปโคราชน่าจะพรุ่งนี้ หน้างานโคราชก็น่าจะเสร็จแล้วแหละวันนี้น่าจะเก็บจบหมดเลย อ่ะ
อืม ครับ ก็ยังไงก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับครั้งแรกที่ไลฟ์ด้วยวิธีการแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวลอง
ใช่ครับใช่
จะพัฒนากันดู เสียงก็ใช้ได้อยู่นะเสียงก็ใช้ได้อยู่
อ่ะ อ่าอ่าS22ครับเสียงค่อนข้างดีครับ
ทำไมอะเขาให้นี่ให้ด้วยเหรอ นะ
ฮะ
เขาจ่ายค่าโฆษณาเหรอโทรศัพท์อะ
<laughs> เรียกโฆษณาอยู่ครับ
อืมนี่
ไล่ปรับลงไปครับ
ผมอยากใช้ iPhone 14 บ้างอะครับผมอยากไลฟ์แบบนิ่งๆบ้างอะแบบทำไงดีอะ
อ๋อใช้ไม้กันสั่นครับนิ่งๆเลยครับ
อืม เฮ้ยแต่ iPhone 14 มันต้องใช้ไม้อะนิ่งเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
อ้าวแล้วนี่ไปไหนกันหมดเนี่ยบอกอ๋ออยู่ วันนี้เทปูนตรงนี้เหรอเทปูนตรงนี้เหรอครับ
อยู่นี่แหละ เทปูนเนี่ยจุดนี้แหละจุดนี้จะจบแผ่นหลังทั้งหมดแล้ว วันนี้จบแผ่นหลังทั้งหมดเลย
นะ
แผ่นสุดท้ายแล้วเนี่ยแผ่นข้างหลังเหลือแผ่นด้านข้างแล้ว พอแผ่นด้านข้างเนี่ยมันก็แผ่นด้านข้างเหลือสองฝั่งแค่นั้นเอง
อืม อืม
แผ่นด้านข้างเหลือสองฝั่ง
อ๋อเลย อืมผมว่าเทปูนก่อนก็ดีนะไม่สกปรกอะนะไม่เลอะเทอะมาก
ใช่ใช่ฮะใช่
ยังมีทางเดิน
ใช่ครับ
เข้าบัญชีได้เลย
นี่นะครับ
ใช้เงินสด
เด็กๆก็ทำงานกันนะครับ
ได้
โอเค
ได้ได้ครับแล้วยังไงเดียว
เดี๋ยวบ่ายโมงไลฟ์อีกทีนึงครับ
โอเคครับผม
นะครับเดี๋ยวบ่ายโมงเรามาดูเรื่องงานเทปูนกันอีกทีนึงครับครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
นี่ครับ ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ